ช่วงนี้ก็
อาจารย์หมอเขียวครับวันนี้อาจารย์หมอเขียวทำอะไรครับแต่เช้าเลยครับอาจารย์
เอ่อพามาทำปุ๋ยมาทำปุ๋ย ทำปุ๋ยเอาไว้ใช้ ทำดินปลูกอะทำปุ๋ยทำดินปลูกเพราะว่าที่นี่บางทีก็ต้องเพาะ เราจะต้องมีการเพาะต้นไม้อยู่ มีการใส่ปุ๋ยต้นไม้หรือว่ามีเพาะต้นไม้มันก็ต้องมีดิน ที่จะเอาไป เอาไป เอาไปเพาะต้นไม้เนี่ย เพาะพืชผักต่างๆ ก็เลยเนี่ยเราก็เห็นดินอยู่แถวๆนี้มันเยอะอยู่นี่ เราก็จะเอาดินพวกนี้ นะคลุกกับอินทรีย์วัตถุไว้นะมันก็จะเป็นปุ๋ยละคลุกไว้คลุกไว้ถึงเวลาก็เอาไปใช้ พอดีเรามีไอ้ก้อนอันนี้ด้วยก้อนอะไรล่ะเนี่ยก้อนก้อนเห็ดเนี่ย มันมีก้อนเห็ดพอดีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก้อนเห็ดมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันหมดละ ก้อนเห็ดมันหมดอายุแล้วเราก็มาแกะออกเนี่ย มันก็จะมาทุบแล้วก็คลุกกับ นะเดี๋ยวมาทุบแล้วก็คลุกกับดินนี่แหละเดี๋ยวเอา ใบไม้ใบหญ้าอื่นๆมาคลุกด้วยนะ มันก็จะเป็นปุ๋ย มีจุลินทรีย์แล้วก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ดูความชื้น ถ้านั้นก็ใช้น้ำเปล่าๆก็ได้คลุก หรือถ้าใครมีน้ำยูเรีย น้ำ ยูเรียธรรมชาติมีน้ำปัสสาวะได้ยิ่งดีแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าๆนี่น้ำในคลองเรานี่ก็ได้ เนี่ยเนี่ย พวกเนี้ย เราก็มาตีๆซะหน่อย เนี่ยมันมันทำมาจากก็ได้เนี่ยอันนี้ทำมาจากไอ้เลื่อยคิด เอ่อขี้เลื่อย นะเพราะงั้นเขาก็เป็นปุ๋ยอย่างดีแหละนะ เราก็เอามาผสมอันนี้ขี้เลื่อยขี้เลื่อยก็เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างหนึ่ง เขาก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องมาทำนะจะก็เลยมาทำไปก่อน นำร่องไปก่อนว่ามันจะเป็นไงมั่ง เดี๋ยวก็พาพี่น้องเรามาทำไปด้วย
อ่า
เราหาดินยากอยู่แล้ว
เมื่อกี้อาจารย์จะทำอะไรเพิ่มนะครับอาจารย์
นะเอา เดี๋ยวเอาอินทรีย์วัตถุเอานี่นะ เอาขี้ เอ่อเอาขี้เลื่อยนี่แหละ นะเอาเศษ เศษของ ก้อนเห็ดเนี่ยเป็นขี้เลื่อยเดี๋ยวเราเอาเทเทเทลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเอารถไถปั่นดูว่าปั่นได้ไหม ถ้ารถไถปั่นได้มันก็จะเร็ว เราก็จะเอาพวกนี้นะเอาไว้ใช้ประโยชน์ มันจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ถ้าว่ารถไถเข้ามาได้เนี่ยก็โอเคเลยเข้าได้ไม่ได้เราก็เทเสนี่ไว้ก่อนแล้วก็
อันนี้ไปไหน อันนี้เดี๋ยว
เทเลยเทเลย เห็นไหม
ครับ
แค่เราเอาใบไม้สดนะเนี่ยนี่ใบไม้สดใบ เอ่อ ใบอะไรเนี่ยใบขี้เหล็กจริงๆใบอะไรก็ได้นะแค่เอาใบไม้สดเนี่ยนะมาใส่กระสอบไว้เท่านั้นเองนะ เท่านี้แหละสักอาทิตย์หนึ่งจุลินทรีย์จะเดินเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปถึงหนึ่งเดือนหนึ่งสีขาวๆเนี่ยจุลินทรีย์เต็มหมดเลยนี่คือการเพาะจุลินทรีย์ ง่ายๆเลยเอาจุลินทรีย์นี่ไปคลุกอะไรก็ได้ไปแช่น้ำก็ได้ไปคลุก นะไปคลุกดินคลุกอินทรีย์วัตถุอะไรก็ได้นะนี่มันก็แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มพอประมาณพอหมาดๆเท่านั้นนะสุดยอดปุ๋ยเลยทีนี้เขาก็ย่อยอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นฮิวมัสเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย นี่จุลินทรีย์ชั้นดีเลยมันขาวเต็มไปหมดเลยนี่ร้อนด้วยนี่โอ้ร้อนนะนี่ควันเลยนี่ควันออกเลยเห็นไหมเห็นควันออกไหม
โอ้โห
โอ ร้อนควันออกเลยเนี่ยเนี่ยร้อนควันออกเลยนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยนี่จุลินทรีย์สีขาวเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหนี่ควันออกเลยเนี่ย นี่แหละสุดยอดปุ๋ยแล้วเนี่ยเนี่ยสุดยอด จุลินทรีย์ก็ยังย่อยอินทรีย์วัตถุให้เป็นปุ๋ยเนี่ย โอ้โหควันออกเลยเนี่ย
ไอ
นี่เราก็ผสมดินจนกว่ามันจะ
ไอร้อน
ย่อยได้ดีจนกว่ามันจะเย็นแล้วก็เอาไปปลูกได้ นะ นี่เรามีอินทรีย์วัตถุเราเยอะนะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอารถไถเข้าไปตีดู นะเอารถไถเข้ามาลองตีดูดันอันนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวรถไถดันอินทรีย์วัตถุพวกนี้เข้ามา
ครับผม
ดันเข้ามาแล้วก็ตีตีตีค่อยๆตีผสมกับดิน
นะเร่งแรงเลย ได้ไปถอยได้อีกนะ ถอยได้อีก โอเค
เราเยอะนะหนักเนี่ย
อ่ะอันนี้มันออกมานอกเขต แล้วสังเกตดูไหม เขาจะเป็นเด็กที่เหมือนมีบารมีเขานะ วิญญาณเห็นไหมเราอาจจะไปเกิดเป็นในจรแบบนี้ก็ได้ งั้นชาตินี้อย่ายึด พันหมายกับอะไรมากไปกับคน แป๊บเดียวเท่านั้นเองแล้วบางคนนี่มาอายุมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา เขาแต่งเองเขาแต่ง
อายุเยอะแล้ววิญญาณนะ
เราเรามีหน้าที่ขนให้เขา
ท่านก็ เพราะว่าเราไม่ตาบอด เราจะทำอะไรได้อีกเยอะ ถ้าเราตาบอดชาตินี้ถ้าเราตาบอด
อ้าวนี่มัน ตรงนี้มันเป็น ที่ที่ ต้นกล้วยมัน ขึ้นโคนแล้วตายพายแล้ว มันไม่งามแล้ว เหตุที่มันไม่งามเพราะว่าดินเป็นอย่างเงี้ย นะ ดินเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ลักษณะของดินที่นี่นะ เหนียวอย่างนี้เลยนะเนี่ย ดินเหนียว รากพืชไปไม่ได้ ตอนฝนตกมันก็จะแฉะๆนะ มันจะแฉะหรือบางทีก็เหนียวอย่างนี้เลย นะแต่พอตอน หน้าแล้งนะแข็งเหมือนหินเลยเนี่ยอย่างเงี้ย รากพืชมันไปไม่ได้หรือไปได้ก็ไปยากนะอินทรีย์วัตถุก็น้อย วิธี วิธีแก้ไขเรารื้อตอนนี้รื้อแปลงใช้แรงคนก็ได้ใช้แบ็คโฮก็ได้ตอนนี้เรารื้อแปลงเลยเนี่ย นะรื้อแปลงออกมารื้อต้นกล้วยออกมา นะขุดรื้อต้นกล้วยออกมา รื้อออกมาเสร็จแล้วก็มาแต่งใหม่นะมาสับแต่งใหม่ นะ มาสับแต่งเดี๋ยวเราจะดูวิธีสับแต่งอีกทีหนึ่งนะพอสับแต่งรากมันเรียบร้อยนะตัดรากให้มันเจียนให้มันเหลือน้อยอ่ะให้มันสะอาดนะ แล้วเราก็วางลงไปเลยเนี่ยตอนนี้เราวางลงไปแล้ววางระดับพื้นดินนี่แหละไม่ได้ต้องไปฝังลึกหรอกเพราะเราจะปรุงปุ๋ยขึ้นข้างบนทีนี้ นะ วางต้นกล้วยเนี่ยอยู่แนวนี้แหละ นะเราตัด ให้เขาขาดแล้วก็วางอย่างเงี้ย นะแล้วเราจะปรุงปุ๋ยขึ้นข้างบนตอนนี้เรามีอินทรีย์วัตถุเท่านี้เราก็ใส่เท่านี้ใส่เท่าที่มีต้นกล้วยเองก็ใส่ได้ใบไม้ใบหญ้าผักตบชวาอะไรส่วนประกอบของพืชนี่ใส่ได้หมดเลยนะแล้วก็ปรุงดินปรุงปุ๋ยขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านี้นะปรุงขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆรากพืชเขาจะกินปุ๋ยอยู่ข้างบนนี้แล้วเขาก็จะเจริญงอกงามได้ดีนะนี่เป็นวิธีปรับปรุงนะต้นกล้วยที่มันตายพายเรียบร้อยเราจะทำยังไงหรือเราก็ปลูกที่เดิมก็ได้ใกล้ๆก็ได้แต่ว่าเราต้องปรุงใหม่คือปรุงปรุงขึ้นข้างบนเพราะว่า ดินมันเหนียว ดินมันเหนียว ตอนหน้า หน้าฝนมันยังไปยากเลยมันยังเหนียวเลยนี่หน้า หรือบางทีมันก็เละนะมีเหนียวกับมีเละนี่ก็รากพืชไปไม่ได้แล้วพอหน้าแล้งนี่รัดเลยแข็งเป็นหินเลยแบบนี้รากพืชไปไม่ได้อินทรีย์วัตถุไม่มีนะแบบนี้เราก็ใส่อินทรีย์วัตถุปรุงแบบสูงขึ้นสูงขึ้นนะปรุงแบบนี้แหละเดี๋ยวเรามีอินทรีย์วัตถุอีกก็มาใส่อีกมาใส่อีกมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นให้เป็นห้าสิบเมตรเลยไม่ใช่ห้าสิบเซนเลยนะครึ่งถึงหนึ่งเมตรเลยแล้วมันก็จะเจริญงอกงามดี อ่ากล้วยลื้อขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยยิ่งใช้แบ็คโฮลื้อนี่มันยิ่งก้อนใหญ่อย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องมาแต่งรากแต่งรากเขาจะได้รู้สึกว่านี่มันอันใหม่นะไม่ใช่อันเก่านะ <laughs> เขาก็จะเกิดใหม่เราก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมที่เราจะขุดง่ายนะเหลี่ยมมุมไหนที่เราขุดง่ายเราก็ขุดออกไป นี่แต่งราก มันมีดินตรงไหนเกาะก็แต่งเอาขุดออกไป ขุดออกไปเรื่อยๆ ขุดออกไป เนี่ย อ่ะขุดออกไปเดี๋ยวมาขุดด้านนี้ ต้องระมัดระวังถ้าขุดในเกินไปเดี๋ยวมันก็ติด ก็ต้องมีระยะที่พอเหมาะเห็นไหมมันเก่าแล้วเนี่ยจะเห็นต้นกล้วยเก่าเนี่ยมันก็เน่าแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่งาม มันเราก็ต้องแต่งใหม่ มันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วก็แต่งใหม่ เห็นไหมเราเริ่มแต่งใหม่แล้วเนี่ย แต่งรากใหม่ทำจอบคมๆดีๆเห็นไหมเราก็สับข้างๆออกไปก่อน เลาะข้างไปเรื่อยๆเลาะข้างก็ที่เราเลาะได้ เห็นไหม แต่ต้นหนักๆมันก็จะเริ่มเบาแล้วล้มมาทีนี้ ล้มแล้วทำไง ปรับไปที่รากอีก โอ้จอบเรา
อาจารย์ครับ
ได้แล้วได้แล้ว นี่เห็นไหม แต่งใหม่ไปเรื่อยๆ เนี่ย เราก็แต่งไปเรื่อยๆ เห็นไหม แต่งรากใหม่ เห็นไหมเนี่ย เริ่มสะอาดแล้ว เริ่มดูดีแล้ว เนี่ย ตรงไหนยังไม่เข้าท่าแล้วก็แต่งใหม่ให้ดูดี นะ แล้วเราก็ เหลือไว้น้อยๆมันจะได้เป็นปุ๋ยเยอะๆเนี่ยส่วนนี้เอามาเป็นปุ๋ยได้อีกเนี่ย นะ เหลือไว้น้อยเดียว <laughs> นี่ นี่คือจุดที่เราจะปลูกใหม่ใช่ไหม มีรากมี มันมีรากอย่างเงี้ย มีลำต้นนิดหน่อยก็เกิดแล้ว แค่นี้เอาไปปลูกได้แล้ว นะ เราไปปลูกแล้วก็ เอามาตั้งไว้ ให้มันอย่างนี้เราต้องปลูกขึ้นข้างบนเราไม่จำเป็นต้องฝังลึกหรอกต้นกล้วยเนี่ย นะปลูกตื้นๆก็ได้ ปลูกต้นกล้วยเนี่ยนะ ปลูกตื้นเนี่ยมันจะ กล้วยเนี่ยปลูกตื้นเนี่ยมันจะ โตเร็ว ได้ผลเร็วนะ โตเร็วได้ผลเร็วแต่มันก็จะตายเร็ว โตเร็วได้ผลเร็วตายเร็วนะเราก็ขยันปลูกใหม่หน่อยพอมันเริ่มตายก็ขยันก็แค่แยกออกมาปลูกข้างๆเท่านั้นเองแค่นี้ แล้วก็ปรุงขึ้นข้างบนจบเลยง่ายๆแล้วมันจะมีหน่อเยอะเลยหน่อจะขุดง่ายด้วยเพราะว่ามันตื้น นะสับแยกออกง่ายๆเลยแล้วทีนี้มันเยอะมันเหลือเหลือใช้สับเป็นปุ๋ย จบเลยเราก็มีปุ๋ยในพื้นที่ของตัวเองตลอดเวลาเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะนี่ถ้าเรามีต้นกล้วยเยอะๆเราไม่ต้องไปหาปุ๋ยที่ไหนเลยแค่นี้จบเลยเนี่ยอาจารย์ก็มีปุ๋ยหน่อยนึงของเขานะเดี๋ยวหาใบเข้ามาใส่หน่อยนึงเดี๋ยวเอานี่วางเดี๋ยวนะจะทำให้ดู ผลมาแปะๆหน่อยเราต้องปรุงขึ้นข้างบนดินแบบนี้ปรุงลงข้างล่างไม่ได้ โอ้โห ดูสิปรุงลงข้างล่างได้ไงอ่ะโอ้ยเหนียวอย่างเงี้ย เหนียวเชียวเนี่ย เหนียวเชียวไอ้ปรุงลงข้างล่างไม่ได้เราปรุงขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ดินปั้นหม้อ
หนอก็ อ่ามันเออปั้นหม้อได้นะ <laughs> แต่มันจะไปปลูกพืชลงไปเนี่ยยากนะขุดก็ลำบาก เพราะงั้น ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไป อ่าใส่ตัวมันเองเนี่ยยิ่งดี ได้แล้วนะเรามีเท่านี้เราก็เอาวางแปะเลยทีนี้เอาอันนี้ที่จะปลูก
อ่ะอันนี้เหรอ
<laughs> นี่เราแต่งที่จะปลูกแล้ว อ่ะ นี่แล้วก็วาง นี่เสร็จแล้ว ที่เราแต่งไว้เมื่อกี้วางเลยนะ เดี๋ยวที่เหลือก็ใส่อินทรีย์วัตถุไปเอาดินแปะๆหน่อยๆก็พอแล้ว เดี๋ยวเอาดินแปะหน่อยๆอินทรีย์วัตถุใส่ไปได้เรื่อยๆเอามาเลย อินทรีย์วัตถุ นี่ปรุงขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ ปรุงขึ้นข้างบน เดี๋ยวเอาดินแปะหน่อยนึง พอให้ว่ามีดินหน่อย นี่ อ่าใส่ ก็เอาดินเข้าเองเนี่ยแหละไม่ต้องเยอะนะ ดินนิดเดียว พอนะ ดินเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ดินเหนียวอย่างเงี้ยแหละแต่เราใส่นิดๆก็พอ ใส่แค่เพราะว่ามีดินเดี๋ยวมันก็ดินนี้จะกลายเป็นจุลินทรีย์เป็นตัวประคอง ต้นพืชด้วย เป็นจุลินทรีย์ด้วยมันก็จะช่วยย่อย นี่เราก็ใส่ไป ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวเหลือเฟือเอาแค่ประคองอยู่เท่านั้นนะ ที่เหลือเดี๋ยวจุลินทรีย์ในใบไม้ก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปเองของเขา แค่นี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ไง
ที่เหลือเรามีอะไรใส่ไป
พอละ
อ่ะดินพอแล้ว พอแล้วล่ะ อ่าพอแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวผักตบมาลง
อ่ามีผักตบมีอะไรเราก็มาลงได้ อ่าเรามีเท่าไหร่เราใส่เท่านั้นก่อนที่เหลือเราเดี๋ยวเราไม่ใส่เพิ่ม ไปเรื่อยๆเนี่ย มีเท่านี้ใส่เท่านี้ มีเยอะกว่านี้ใส่เยอะกว่านี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ มีใส่เท่าที่มี แล้วก็เราทยอยมาใส่ไปเรื่อยๆเขาก็มีปุ๋ยมากขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง อ่ะโอเคทางสาธิตประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวเรา ค่อยๆเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่เพิ่มไปเรื่อยๆ
อ่า
เราก็จบเท่าที่มี
ผู้ประกอบ
อาจารย์ต้นกล้วยที่อย่างนั้นสับไหมคะ
ฮะ
ต้นกล้วยที่
จะช่วยทำให้เราได้
อ้าว โดนเข้าไปซะเยอะแล้วทีนี้ ยากแล้วติดแน่น ค่อยๆแต่งเลยแต่งเลยมันเหลือ
ไม่ต้องวาง
อ่าเหลือประมาณนั้นได้ ตรงนั้นเหลือประมาณนั้นได้
อ่าน่ากลัวเนี่ยเพื่อนอย่าไปใกล้เพื่อนนะ แต่ถ้าคนธรรมดาเขาไม่มาทำหรอก คนธรรมดา
ต้นเขาเองก็
คนไม่ธรรมดา คนไม่ธรรมดา
เขาเองก็ผลยากชะลอ
เอาเอาผักตบด้วยไหมคะอาจารย์ ไม่ต้องตัดละพอแล้ว
คือเราต้องใส่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราจะใส่ตอนไหนเท่านั้นเอง ตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่จนสมบูรณ์หรอกถูใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จบแล้วเขาก็งามแล้ว ทำง่ายๆ ตรงนี้อ่ะไม่มีอะไรหรอ
ตรงนี้อีกหัวหนึ่งค่ะอาจารย์ยังไม่ได้
นี่ไงหัวที่เหลือค่อยใส่อินทรีย์วัตถุเพิ่ม ใครมีเวลาก็ขนอินทรีย์วัตถุมาใส่เท่านั้นเอง
อืม
เอาเลยนั่งเลย
น่ารักจังเลย วันน้องทำตน
อ่าครับอาจารย์หมอเขียว
อ้าวว่าไง
เป็นยังไงครับอาจารย์เราอาจารย์พูดอะไรครับอาจารย์
อ่า อ้าวนี่วันนี้นะ เราก็มาปลูกกล้วยแบบ แบบพิเศษนะ ปลูกกล้วยแบบไม่ฝังลงดินนะนะแต่ปลูกลอยขึ้นฟ้าเลยนะวันนี้เนี่ยปลูกกล้วยลอยขึ้นฟ้าแล้วไม่ฝังลงดิน นะก็คือ อ่าเราเอา เราเอาอินทรีย์วัตถุมากอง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 กันนะ กองแล้วก็วางต้นกล้วยบนดินเลยหรือว่าบนกองอินทรีย์วัตถุเลยนะแล้วก็เอาดินแปะหน่อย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 ดินแปะรอบๆหน่อยหน่อยแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุกลบเลยเสร็จแล้วการปลูกกล้วยเห็นไหมก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนววันนี้อินทรีย์วัตถุเหล่านี้จะกลายเป็นปุ๋ยและกลายเป็นดิน อินทรีย์วัตถุเหล่านี้จะเก็บความชื้นให้เรา แล้วต่อไปก็เปื่อยเป็นปุ๋ย แล้วก็กลายเป็นดินในที่สุด นี่คือการปลูกกล้วยเหนือดินนะบนดินก็ได้เหนือดินขึ้นมาก็ได้นะเนี่ย การปลูกแบบนี้มันจะได้ผลเร็วนะมากเลย จะได้ผลเร็วนะแต่มันก็จะตายเร็วนะตายก็ไม่เป็นไรนะเราก็แยกออกใหม่ไงปีสองปีเราก็แยกแล้วนะเราก็มันจะมีหน่อขึ้นมาเยอะแยะเลยเราก็แยกปลูกข้างๆทำเหมือนเดิมอีกแยกปลูกข้างๆข้างๆต่อไปเราไม่ต้องไปขนอินทรีย์วัตถุยากเพราะว่าต้นกล้วยมันขึ้นมาหลายต้นเอาต้นกล้วยนั่นแหละเป็นอินทรีย์วัตถุเลยนะกองตัดกอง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 กันเลยก็ปลูกกันขึ้นไปสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยปลูกห่างกันเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วเราควบคุมให้เขาขึ้นต้นเดียว นะเราจะกินต้นเดียวแล้วควบคุมให้เขาขึ้นต้นเดียวเขาจะงามเจริญงอกงามดีก็ขยันหน่อยก็ก็ไม่ถึงกับขยันมากหรอกแค่ปีหนึ่งมาทำครั้งเดียวปะโถเอ้ยปีละครั้ง ขี้เกียจอะไรนักหนา
ต้องขี้เกียจหน่อยครับอาจารย์
อ่า ก็ทำสิบปีครั้งเลยไงนะก็ปีละครั้งก็มาขุดหน่อยๆแปะเอาข้างๆตัดลงหน่อยๆ <laughs> นะ
เหลือไว้หน่อเดียว
กองอินทรีย์วัตถุไว้ก็เอาดินแปะๆ
เหลือไว้หน่อเดียวใช่ไหมคะ
อ่าแล้วไว้หน่อเดียวมันจะงาม
ไอ้ที่มันแตกขึ้นมาก็ทำปุ๋ย
อ่าแตกขึ้นมาก็ทำปุ๋ยทำปุ๋ยทำปุ๋ยเท่านั้นเองนะเหลือไว้หน่อหนึ่งแล้วก็นะเหลือไว้หน่อหนึ่งหน่อหนึ่งเนี่ยกินเอาเอาไว้กินอีกหน่อหนึ่งเอาไว้เป็นพันธุ์ที่เหลือตัดทำปุ๋ยหมดเลย นะนี่สูตรง่ายๆอย่างนี้จะปลูกลอยขึ้นมาสูงเท่าไหร่ก็ได้ แปะบนดินก็ได้เหนือดินขึ้นมาก็ได้ เนี่ยบางส่วนนะเขาแปะ อินทรีย์วัตถุนี้เขาแหวกออกไปแค่คืบหนึ่งแล้วเขาก็แปะแล้วเขาก็เอาดินแปะแปะรอบๆพยุงมันหน่อยมันก็เอาอินทรีย์วัตถุคลุมก็เสร็จแล้วนะ นี่การปลูกกล้วยแบบง่ายๆอืม
ลอยฟ้า
อ่า
เปียไม่ต้องหลอกคนไม่ต้องทำอะไร แล้วต่อไปก็ใช้ปลูกได้ตรงกลางๆนี้ กลางๆนี้ต่อไปเขาก็ปลูกผักอย่างอื่นเข้ากันเลย เป็นฝุ่นเลยเข้ากันเลยกับดิน เข้าไป ไปไว้ใกล้ๆนี่แหละ รวมๆกันไว้นะ ไปไว้ตรงไหนก็รวมกัน ได้เอามานั่นทีเดียว ตรงนั้นแหละเอาวางเลย ไปไปพักพัก บอกแม่โคเขาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไปพัก ก็อาจจะใส่นี่เพิ่มอ่ะ ได้จะใส่ปุ๋ยเพิ่มก็ได้หรือจะใส่ตามทางนู้นก็ได้ นั่น เดี๋ยวเอาอะไรมาตีให้หน่อย น่าจะเป็นต้น น่าจะเป็นต้นแก่เฮ้ยต้นอ่อน น่าจะเป็นต้นแก่ที่ตัดเลิกไปแล้วว่า ทางโน้นใส่มาน้อย เราบอกต้นนี้ใส่น้อยเกิน
ตัวนี้ก็น้อย
ใช่
แสดงว่าหูอาแกฟังไม่ไม่ เหนื่อยเหนื่อยแล้วหาเรื่องเลย
ผิดหูนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
เตรียมเสียง
ต้นกล้วยเอาต้นกล้วยอีก คนละต้น
แถวหนึ่ง
แถวหนึ่งได้แถวหนึ่งแล้วอีกร่องหนึ่ง
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ที่ได้ก่อน
พูดได้ถ้ากิเลสเราไม่เกิด
ใช่เพราะเราไม่ได้กินจริงๆนะพูดถึงได้ของเขาดี
ของก็ดีเราเรากินมันเราก็ไม่ใช่ของดี
มันนั่นรากมันติดกันพี่พวกเนี้ย
โหดู เจี๊ยบตัด
ท้าไปนู่นแล้ว
เจี๊ยบแกทำขนมเนี่ย
มันก็มีอยู่นั่นน่ะหน่อยนึง โป๊กโป๊กโป๊กแทรกไว้นี่ ฮะ
ชีวิตที่เรา มีคนน้อยแต่คนเยอะก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่า มันเสี่ยงไปได้มาก เพราะว่าเราไม่ได้ที่บริเวณ รอบๆแค่อย่างเดียวแต่นี่เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราไม่น่าเบื่อต่อชีวิตแล้วก็ ถ้าเราคิดถึงนะทำคนเดียวนะมันก็เบื่อ แต่ว่า